สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้รีบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีเวลาเตรียมอาหารกลางวันก่อนที่จะไปทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทานอาหารแบบง่ายๆกันค่ะ ด้วยมาม่าเส้นเล็กน้ำตกซองนี้เลยค่ะทุกคน ก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ต้มน้ำให้เดือดใส่เครื่องปรุงใส่ลูกชิ้นเนื้อสัตว์อะไรที่เรามี แล้วก็ใส่เส้นเล็กลงไปค่ะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็จะได้อิ่มอร่อยกับมาม่าเส้นเล็กหมูน้ำตกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มแล้วก็วันนี้มีผักอะไร เอามีถั่วงอก มีถั่วงอก ใส่ถั่วงอกลงไปด้วยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสรรพแล้วค่ะ มาเสิร์ฟกันได้เลย โดยทั่วไปแล้วนะคะ รสชาติของมาม่าเขาก็จะอร่อยอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะอยากจะมีรสชาติที่มันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น เราก็หาเครื่องเคียงหรือหาอะไรมาปรุงรสให้มันแบบดูแบบน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นอกจากที่จะใส่ถั่วงอกแล้วเรามีโหระพาด้วยนะคะ แล้วก็มีใบผักชีฝรั่งโรยหน้า ตามด้วยแคบหมูจ้า อร่อยง่ายๆรวดเร็ววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาพบกับเมนูอะไรอีก แล้วก็จะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอ๋แอมไทยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ